สวัสดีค่ะ หญิง เอส วาย อี นะคะ วันนี้ก็มา review เป็นอายไลเนอร์นะคะ ก็จะมีตัว ETUDE นะคะ อันนี้ ETUDE Oh My Lux Eyeliner นะคะ อันนี้หัวจะเป็นแบบเมอ่าเป็นอะไรนะ พู่กันนะคะ นี่ก็ลองทาดูก่อนนะคะ อันนี้เป็นสีน้ำตาลนะคะ แล้วแต่คนถนัด เส้นเล็กเส้นใหญ่ ได้หมดเลย นี่นะคะ อันนี้เป็น Oh My Lux นะคะ ของ ETUDE ส่วนตัวนี้นะคะเป็น primer นะคะ Proof สิบ Eye Primer ก็คือไว้ทาตรงตานะคะ ว่าจะช่วยทำให้ Eye Shadow กับ Eyeliner เนี่ยติดทนนานมากขึ้น เนี่ยค่ะ เราก็ลองทาไปนะคะ เนื้อก็จะเป็นสีเนื้อเหมือนกัน อืม สังเกตว่ามันก็จะวิงวิงมากกว่าปกตินะคะ อืม เดี๋ยวเราลองใช้กับ ETUDE อันเดิมนะคะ ทาบริเวณที่เมื่อกี้เราทา primer เข้าไปนะคะ อืม ดูซิว่าตัวนี้มันจะดีกันน้ำหรือเปล่าอะไรอย่างนี้ Proof สิบ อันนี้หญิงก็ลองเอาน้ำเปล่านะคะ มาลองดู สมมติน้ำตาไหล ก็มือจุ่มน้ำหน่อย น้ำตาไหล ได้ไหม ดูสิอันนี้คือขูดทั้งสองอันนะคะ สังเกตว่าตัวที่เป็น primer มันก็จะอยู่ทนกว่านะคะ ค่อยๆขูดไปเรื่อยๆ ตัวที่ไม่มี primer ก็จะเริ่มหลุดออกมาหมดแล้วนะคะ อืม แสดงว่าตัว primer นี่ช่วยทำให้ติดทนนานจริงๆด้วย นี่สมมติเราร้องไห้แล้วขยี้ตาสุดๆ โอเค แต่พยายามยังไงก็พยายามแบบว่าอย่าขยี้ตานะคะ อันนี้ต้องขูดแล้ว โอเค แสดงว่าตัว primer นี่มันใช้ได้ผลมากเลย ของ ETUDE นะคะ ขอบคุณค่ะ